จริงไหมพี่ที่เขาบอกกันว่าคนจะทำเนื้อหรือสเต็กให้อร่อยเนี่ยต้อง butcher เป็น
ใช่ใช่เราจะรู้ตั้งแต่ตอนตัดแล้วว่าเนื้อดีไม่ดี
คือเราเห็นปลายทางตั้งแต่บนเขียงนี่เลยว่างั้นเถอะ
ใช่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 
อุณหภูมิห้องนี้ลบสอง เขาศึกษามาจริงๆ เขารู้มันจนลึกจริงๆ
ถ้ามันถูกทำอย่างถูกวิธีทุกอย่างมันสมบูรณ์หมดมันก็จะอร่อยมากๆวัวเขาถูกเลี้ยงไว้อย่างดีเขาเสียชีวิตให้เรากินเราก็ต้องทำเขาให้แบบดีที่สุด
อืมคุณเคยกินเครื่องดื่มรสเนื้อไหม สวัสดีครับทุกคน ผมซอม Wonderfood รสชาติช่างสงสัย วันนี้เราจะพาเปิดเบื้องหลังร้านสเต็กแห่งบางแสนที่จริงจังเรื่องสเต็กในแบบที่ว่าไม่มีใครคิดอะว่าเขาจะจริงจังเขาจะมาเปิดอยู่บางแสน ร้านเขาอยู่ถนนบางแสนสายสองก็คือเลียบคู่ขนานทะเลนั่นแหละ เขาเริ่มต้นมาจากแค่แบบรถเข็นธรรมดาธรรมดาคันเดียว แต่วันนี้คนขับรถมาบางแสนเพื่อมากินสเต็กร้านนี้ครับ กับวันนี้ครับผม Four Dining คลิปนี้สนับสนุนโดยมัวลามัวล่าปลากระป๋องอารมณ์ดี จากประสบการณ์ สามสิบ ปี สุขภาพดีอร่อยด้วย มีทั้งปลาแซลมอนในซอสไข่ปลา ทูน่าในซุปผัก ทูน่าในน้ำมันพืช และน้องใหม่หนังปลาแซลมอนอบกรอบหลากรสชาติ กดสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับเชฟเช็คครับผมสวัสดีครับผม
สวัส สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อตาครับเป็นเป็นเชฟ owner ของร้าน Four Dining ครับ
ผมอยากให้ทุกคนหันไปเห็นทางนี้ครับผม นี่คือขนาดของครัวที่ผมว่าไม่ธรรมดา จริงหรือไม่ที่เขาบอกกันมาว่าร้านนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากตึกแถวเล็กๆธรรมดาตึกเดียว
ถ้าเริ่มจริงๆเริ่มจากการเข็นรถเข็นขายอาหารตามสั่ง
ฮะรถเข็นอาหารตามสั่งเนี่ยนะโหมันมาไกลมากเลยนะพี่ตา
มันเริ่มจากตกงานแล้วกันตกงานจากโรงแรมงานก็ไม่มีเหลือเงินอยู่ ห้าพัน ก็เลยช่วยกันกับครอบครัวครับต่อรถเข็นขึ้นมาได้คันหนึ่ง
จาก ห้าพัน นั้น
ใช่แล้วก็เหลือวัตถุดิบอีก เจ็ดแปดร้อย แล้วก็มีคุณหมิวอีกคนหนึ่งหุ้นส่วนที่ช่วยกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
โอ้โห ซึ่งจากเชฟโรงแรมตรงนั้นมาสู่รถเข็นที่เหลือเงิน ห้าพัน บาทเอาจริงๆเครียดไหม
ตอนนั้นนะผมผมไม่เครียดมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำแต่เรียนจบแล้วแต่
อ๋ออยากเปิดของตัวเองอ่า
ใช่แต่ว่าพ่อแม่เขาอยากให้เราไปทำโรงแรมดูดีอะไรเงี้ย
ให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งหน่อยอ่าแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะที่พอดีแล้วกันเนาะมันก็เลยถือว่าสบายใจไปเปราะหนึ่ง
ใช่ ใช่
แล้วพอเปิดร้านรถเข็นแล้วเป็นไง
วันแรกหกโมงปิดร้านครับไฟดับไม่มีไฟทำต่อ เราหมุนเงินได้กำไรเจ็ดสิบบาทเราไปซื้อหลอดไฟวันแรกทำไปได้หกเจ็ดเดือน
เรียกว่าทุนต่อทุนแต่ละวัน
จนแบบ ใช่ใช่ใช่
อ่า
มันมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
ขายทั้งวันเลยตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าทุ่มผมผัดไม่หยุดเลยนะ
โอ้
ทำจนแบบเอ้ยวันนี้มันเหนื่อยมากๆเลย
เออ
แต่ดูยอดแล้วโอ้โหเราจะไปรอดกับอาชีพนี้จริงๆหรอ
อ่าเริ่มตั้งคำถาม
แบบนั่ง ตั้งคำถามกับตัวเอง วันรุ่งขึ้นผมยกแผงข้าวผัดออกตั้งขายบาร์บีคิวเสียบไม้เลยโอ้โหสองชั่วโมงขายได้เท่ากับผัดทั้งวันเลย เราใช้ concept ที่แบบเจออะไรก็หยิบมาย่างให้หมด เจอปลาเจอหอยเจอกุ้งเจอหมูเจอ
อ่า จับมันลงไฟให้หมดเอ้าอ่า
อะไร ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วมาเจอเนื้อ ซึ่งแบบผมคุ้นกับมันอยู่แล้ว
เออ ครับ
ผมตกใจมากเลยเนื้อเกรดเนี้ย
เออ
ราคาเนี้ย
เออ
เฮ้ยทำไมมันถูกขนาดนี้ลองดีกว่า
เอาซะหน่อย
เอาซะหน่อย
เออ
ก็เปิดขายใน Grab วันแรกขายได้สามชิ้นแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมดหมดเลย แล้ววันต่อไปก็เอ้ยเอาตังค์ตังนั้นทั้งหมดเลยนะครับไปซื้อเป็นก้อนเฮ้ยแป๊บเดียวหมดอีกละบุ๊กตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่ได้หยุดจนถึงวันนี้
เออ ซึ่งร้านตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนและชื่ออะไร
ตอนนั้นชื่อย่างสัตว์ครับ
ย่างสัตว์
ย่างย่างสัตว์สเต็กเฮาส์
เปิดแบบนั้นอยู่นานไหมกว่าจะขยับขยายเป็นโฟร์ไดนิ่ง
เปิด เราๆปีครึ่งครับตรงนั้น
โอ้ก็นานอยู่นะ
แรงสุดก็คือราคาเนื้อขึ้น ไม่คิดว่าจะขึ้นได้ขนาดนี้เราตกใจว่านอกจากไม่ได้กำไรแล้วทุนก็ไม่ได้ด้วยราคาที่ขายอยู่ในขนาดนั้น
เออ อ่าเรียกว่าขายดีแต่เจ๊ง มันเป็นแบบนี้แหละครับทุกคนครับผม
ใช่ ใช่กว่าจะฝ่าฟันตรงนั้นมาได้ก็โอ้โหเอาเรื่องเลยจนมาได้ที่ตรงนี้แหละครับ
ก็เลยเป็นที่มาในวันนี้ว่าเราเนี่ยอยากพาไปดูเบื้องหลังของร้านสเต็กแห่งบางแสนที่ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องเนื้อศึกษามาอยู่จริงๆพี่ใช้เวลาศึกษามันนานแค่ไหน
โอ้น่าจะสองสามปีได้ครับ
สองสามปีเลยนะ
ใช่ที่กว่าจะแบบจนได้ถึงทุกวันเนี่ยครับ
อ่า เดี๋ยววันนี้เราไปดูเบื้องหลังกันว่าสามปีที่เขาศึกษาเรื่องเนื้อมาพันกว่าวันเนี่ย เป็นยังไง วันนี้เริ่มที่ไหนดีพี่
เดี๋ยวเราเริ่มจากห้องเย็นเราเลยก็ได้ครับ
มีห้องเย็นเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาปุ๊บ ฟันออกปากเลย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยหรือเดือนหนึ่งเนี่ยเราใช้เนื้อประมาณกี่กิโลพี่ละ
น่าจะห้าร้อยกิโลครับครึ่งตัน
<laughs> ต่อเดือน
ใช่ใช่เราครึ่งตัน
บนนี้คือเนื้ออะไรครับผม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นตระกูลแองกัสเราจะขายแองกัสเป็นหลัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเราจะมีวากิวมาด้วยแต่ว่าวันนี้วันจันทร์แล้วมันมันของมันหมดไปแล้วเรียบร้อยช่วงนี้ก็
ครับ อ่า อ่าซึ่งนี่คือเนื้อที่เราใช้เป็นมาตรฐานของเรา
ใช่ครับ
อ่า
คือด้วยความที่เราขายเนื้อเป็นหลักเราต้องจำเป็นต้องสต็อกเนื้อเป็นอาทิตย์ใช่แล้วก็
อ่า เพื่อหมุนเปลี่ยนให้ไวที่สุด
ใช่ให้ไวที่สุดเราไม่อยากจะมี
อ่า
food waste เลยอย่าง tenderloin เนี่ยมันก็จะมีการห้อยห้อยซาก้
โอ tenderloin
เราก็ต้องเอามาห้อยอย่างเงี้ยครับให้ให้เลือดมันตกตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เนื้อเปรี้ยวครับ
อืม
เราจำเป็นต้องห้อยไว้พอเราไป butcher จริงเราก็ต้องตัดทิ้งก็เอาไป
ซึ่งเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อสดๆหรือมีการ aging ด้วยไหมครับ
เขาเรียกว่า wet age ละกัน
ครับ
คือการเนื้อสดปุ๊บ vacuum ส่งตรงมาที่เราเลย
อ่า
เนื้อตัวนี้จะมีความจุยซี่มากทุกอย่างที่เป็นแบบน้ำของมันยังอยู่ในนี้หมดเลย
อ่า อ่า
แล้วเราก็พยายามขายให้เร็วมากๆเพื่อที่จะแบบว่าหมุนเวียนเนื้อล็อตต่อไปผมมันเป็นคนชอบกินเนื้อที่จุยซี่กัดต้องมีแบบน้ำน้ำเยอะๆในปากครับ
จะไม่แห้งแน่นอนอ่า
ใช่จะไม่แห้งแล้วก็การที่เราไดเอทนะครับมันก็จะสูญเสียค่อนข้างมากทำให้ราคาค่อนข้างสูงเราอยากทำให้ลูกค้าที่มาร้านเราคุ้มคุ้มค่าที่สุดกับเงินที่เขาจ่ายมาในในราคานี้
ครับ อ่า อ่า เดี๋ยวขอออกจากห้องนี้ก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว อุณหภูมิห้องนี้ เท่าไหร่ครับผม
โอ้
ลบสอง นี่น้องเนื้อของเรามาแล้ว อันนี้คือส่วนไหนครับผม
Tenderloin ครับสันในอย่างชิ้นเนี่ยครับเห็นปะเนื้อว่ามันจะไม่แดงสด มันจะออกเป็นชมพู
อ่า ครับผม
เนี่ยแหละคือเนื้อเกรดที่แบบว่าสุขภาพดีที่สุดเลยของมันมันจะเป็นประมาณนี้ครับมันจะออกเป็นสีชมพูซีดไปมันก็จะเหมือนแบบถูกเร่งในการเชือด
อืม อ่า
พอเร่งในการเชือดเลือดเขาก็ออกเยอะอันไหนสดไปก็คือวัวที่แบบเหนียว
อ่า โอ้เดี๋ยวก่อนคือพี่ดูแค่สีเนื้อวัวเนี่ย
ใช่
พี่รู้เลยเหรอว่าเขาถูกฆ่ามายังไงอ่ะ
ก็ ทำมาหลายตันแล้วก็ก็ต้อง
<laughs> ซึ่งวิธีการ butcher อันนี้คือ tenderloin
ใช่แล้วก็
แปลเป็นไทยว่าสันใน
สันใน
อ่า
ก็ต้องมาเอาพังผืดออกครับ
อันนี้คือพังผืดเขา
มันจะมีเป็นตัวพังผืดหุ้มอะครับ
อ่า
อันนี้ส่วนนี้เราจะตัดตัดออกเลย
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้คือเอาทิ้งเลย
เราจะใช้เป็นเมนูอื่นครับพอมาสันในอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบกลางก็จะเป็น
ครับ
filet mignon ครับช่วงนี้ก็เราก็จะตัดออกก่อน
ส่วนที่แพงที่สุด
ใช่เสร็จแล้วเราก็ถึงจะมาขึ้นเป็น tenderloin อันนี้จะขายเป็น medium rare ลูกค้าจะได้ทานส่วนที่เป็นกลางเลยตรงกลางส่วนอันนี้เราก็จะตัดได้อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็น
ครับ
medium เพราะว่า
เออ
ช่วงเนี้ยครับมันก็ยังเป็นสันในที่แบบดีอยู่อะพอเป็นตรงเนี้ยน้ำในเนื้อมันก็จะออกออกได้มากมากขึ้น
อ่า
ใช่เราก็เลยใช้เป็นส่วนเนี้ยในการทำชิ้น medium
อ๋อ คือหมายถึงว่าที่พี่ตะทำเนี่ย เวลาเราหั่นเนื้อแต่ละส่วนอ่ะ เราต้องคิดถึงความสุกในตอนท้ายสุดไว้เลย
ใช่ ใช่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 ลูกค้าลูกค้าที่จะได้กินก็จะได้ส่วนที่แบบแตกต่างกันไปผมเนี่ยจะใช้ส่วนเนี่ยเป็น
อ่า
medium well ก็คือส่วนส่วนหัวด้วยตัวเนื้อมันเนี่ยพอมันเป็น
เพราะอะไรครับ
medium well ใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำมันออกออกไปหมดมันจะทำให้เหลือแต่ตัวเนื้อเพราะฉะนั้นตัวเนื้อที่เพียวๆอ่ะตัวเนี้ยมันมันอาจจะนุ่มกว่าตัวนี้
อ่า
ใช่ส่วนที่หัวมันเพราะมันเป็นเส้นใยมันคนละแบบกันนะครับมันจะมีเหมือนท่อน้ำเลี้ยงที่แบบขึ้นลงขึ้นลงเป็นเป็นเยอะมากเนี่ย
ไอ้ที่ขาวๆเส้นๆไอ้รูๆนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่นี่คือรูรูท่อน้ำเลี้ยงเขา
อ่าอ่าอ๋อ คือหมายถึงในสันในชิ้นหนึ่งเนี่ย ท่อน้ำเลี้ยงของมัดกล้ามเนื้อ
ครับ
มันก็แตกต่างกัน
ใกล้เคียงกันแล้วกันเพราะส่วนนี้มันจะมีแบบติ่งตรงเนี้ย
อ่า เยอะน้อยกว่า
ใช่ใช่ใช่แต่พอตรงเนี้ยมันออกได้น้อยหมายถึงว่า
อ่า อ่า มันคือตรงกลางของชิ้นและเออ
ใช่ใช่ใช่ medium well จะเป็นตรงนี้อันนี้เป็น medium ครับแล้วอันนี้ก็ medium rare อันนี้ medium well กับ well done เราจะใช้ตรงนี้เพราะว่าส่วนหัวมันนะครับมันอยู่อยู่ติดกับพวกเครื่องในเยอะมันจะทำให้กลิ่นธาตุเหล็กเยอะมากมันมันถูกเอาออกไปโดยการทำให้มันสุกขึ้นไปมันก็เลยเหมาะสมกับการทำ medium well ทำ
โอ้โห
well done
โหพี่พี่ละเอียดกับมันมากเลยนะ
ประมาณนี้
ถ้าคุณสั่ง medium เขาจะเลือกส่วนที่มันเหมาะกับการทำ medium ที่สุด
ใช่
ถ้าสั่ง medium rare ก็จะได้อีกส่วนหนึ่งสุดยอด
ก็คือเหมือนเหมือนเราคิดมาเพื่อแบบไม่ให้เนื้อเขาเสียคุณค่าเราก็ต้องทำวิธีที่ดีที่สุด
ครับ
วิธีรองลงมาเราก็จะใช้เป็น part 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 ไปเพื่อให้มันเหมาะสมกับกับการทำแต่ละส่วนส่วน
อื ม อ่า
part ที่เราแบบว่าตัดเหลือจากเนี่ยเราก็ไปทำข้าวผัดมันเนื้อ
โอ้โห
ข้าวผัดเนื้อเราก็จะใช้เป็น prime cut หมดเลยที่เราใช้ในร้าน
โหเขาละเอียดจริงๆเขาละเอียดถึง เรียกว่านะเส้นลำเลียงอะไรนะ
ใช่เราเราเราอันนี้จริงๆเราต้องรู้จริงๆครับถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยเราไปย่างเนี่ยมันมันจะเสียหายเลยเพราะมาถึงเราต้องย่างปิดหน้าเนี่ยหน้าท่อมันทั้งหมดก่อน
อืม อื
เหมือนเราต้องย่างหน้านี้กับหน้านี้ก่อนเลยถ้าเกิดเราไปย่างหน้านี้ปุ๊บเนื้อเราเสียทันที
ม ครับ จริงไหมพี่ที่เขาบอกกันว่าคนจะทำเนื้อหรือสเต็กให้อร่อยเนี่ยต้อง butcher เป็น
ใช่ใช่เพราะเราจะรู้ตั้งแต่ตอนตัดแล้วว่าเนื้อดีไม่ดี
เขาไม่ยอมให้แบบโรงงาน butcher มาด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้ต้องจับต้องเห็น พูดตามตรงเลยควรสนับสนุนคนแบบเนี้ยมากๆ คือ หกร้อย บาทอ่ะคุณคุณเริ่มต้น tenderloin หกร้อย บาทอ่ะ
นี่นิ่มมากเลยนะเนี่ยเนี่ย
ขับมาเหอะ จริง อันนี้คืออะไรนะครับผม
เป็น ribeye ครับ
ribeye อ่า
ribeye Angus
ทำไมเนื้อสเต็กเนี่ยต้องเป็นแองกัส
แองกัสเขาเนื้อเขาแบบจะว่าเข้มมันก็ยังไม่เข้มแต่มันละมุนกลิ่นเนื้อมันจะแบบว่า
อืม อ่า กลมกล่อม
ใช่กลมกล่อมที่สุดในในบรรดาทุกตัวอย่างชาโลเล่เขาก็จะออกจืดแต่เขาก็จะได้นุ่มวากิวก็จะได้เป็นไขมัน
อืม อ่า
fat เยอะ
ความนุ่มความละลายอ่า
ละลายอะไรเงี้ยสำหรับในมุมมองผมแล้วกันผมชอบเป็นตัวแองกัสที่สุด
ครับ คือในมุมมองคนกินแล้วกันสำหรับผมเนี่ย คือถ้าสเต็กเนื้อที่ดีต้องแองกัส ตัวเนื้อเนี่ย texture มันจะมีความนุ่ม มันมีความได้เคี้ยวแต่ขาด
นุ่ม
และรสชาติเนื้อเข้มข้น
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ แต่ว่าเนื้อชนิดอื่นไม่ใช่ไม่ดีนะ คืออย่างที่บอกเนื้อแต่ละอันมันมี character แตกต่างกัน แต่ในมุมคนกินเนื้อเนี่ย เรารู้สึกว่าแบบเนี้ยกินเข้าไปรู้สึกได้รสรสชาติเนื้อเต็ม
ใช่เนื้อแดงเขาจะมีรสชาติกว่ากว่าอย่างนี้เราก็จะมีคัดคัดแยกอีกส่วนนี้มันจะเป็นใกล้เคียง
ๆเนาะ ครับ
striploin มากที่สุดเราก็ตัดไปก่อนเผื่อ ลูกค้าที่ชอบทาน striploin แต่ว่าไม่ชอบมันข้างบนอ่ะเราก็จะไป
อื
trim เป็นส่วน striploin ที่ที่อย่างนี้เลยใช่
ม คือเดี๋ยวก่อนนะเราตัดหัวเปิดออกก่อนเลย
ใช่คนกิน ribeye ชอบกิน rib cap ครับเราก็จะ
มันก็คือส่วนที่ห่อหุ้ม rib เอาไว้อ่า
ใช่ใช่ครับเขาจะเรียกว่า rib cap อันนี้เราเราต้อง trim ออกไปทำสำหรับข้าวผัดมันเนื้อเพราะว่าส่วนเนี้ยครับเนี่ยน้ำจะออกเส้นใยจะวิ่งวิ่งอย่างนี้
อันไหนนะเส้นใยเส้นใยนี่อ๋อนี่ที่เป็นรูๆเม็ดๆนี่ใช่ไหม
ใช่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  มันต้องฉีกบีออกมามันถึงจะเห็นเป็นแต่เนี่ยพอพอมันเนียนมากเส้นใยมันก็จะเล็ก
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
มันก็จะยิ่งนุ่มขึ้นเนื้อเนื้อที่แบบเส้นใยเล็กก็จะนุ่มขึ้น
อ่า ที่แบบเวลาเราหั่นตามลายตามขวางเนี่ยคืออันนั้นด้วยใช่ไหม
อ่าอ่าใช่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 อันนั้นก็คือวิธีพูดอย่างง่ายผมก็ไม่ได้
ตอนนี้คือความหนามาตรฐานของทางร้าน
ใช่ครับก็เริ่มต้นโอ้ สามร้อยกรัม
หุย เป๊ะเกินไซส์นี้เท่าไหร่ที่ร้าน
เจ็ดร้อยถึงไม่เกินแปดร้อยครับน่าจะประมาณนั้น
หุย หุยราคาดีนะ
อันนี้เกรดเนี่ยเขาจะแบบสูงนิดนึง
เออ
วันนี้เราก็จะหั่นไว้เตรียมไว้เท่านี้ก่อนเราเราจะหั่นไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็พอหมดเราค่อยมาหั่นใหม่เพราะว่าการที่เราเก็บเนื้อเป็นก้อนอย่างเงี้ยดีกว่าเก็บเป็นชิ้นเพราะมันมันยังมีเรื่องของออกซิเดชันอีก
ครับ อ่า อืม อ่า
มันก็จะ
คือเรียกง่ายๆว่าผิวสัมผัสเวลาโดนอากาศเนี่ย
ใช่ใช่
มันไม่เยอะพอมันไม่เยอะเนี่ยมันทำให้เนื้อเนี่ยมันมีโอกาสเสียน้อยกว่า
ครับ
ก็คือนี่คือเป็นทริคเลยนะในการเก็บเนื้อคือถ้าคุณซื้อมาเป็นก้อนใหญ่ๆเก็บไว้ก้อนใหญ่ๆแหละ
ใช่เราก็มาตัดเป็นท่อนๆไป
อ่านะครับผม อันนี้ Marbling score แบบห้าหกเนาะ
ใช่ครับห้า ห้าบวกขึ้นไปสำหรับแองกัสนี่ห้าบวกนี่ก็แทบจะ
เยอะแล้วเนาะ
ที่จะสุดของเขาแล้วครับ
เพราะเขาเป็นวัวเนื้อเนาะ
ใช่
มี tenderloin แล้วมี ribeye แล้วมีอะไรต่อ
อ่ะเดี๋ยวดู striploin อีกสักส่วนแล้วกัน
อันแน่มาให้ครบให้ครบส่วนหลักนะครับผม
อันนี้ก็จะอยู่ติดกับ tenderloin คั่นด้วยทีโบนแต่ว่าพอไม่ได้คัดเป็นทีโบนเขาก็มาคัดแยกเป็น striploin กับ tenderloin ผมจะชอบส่วนนี้ที่สุดในการทานสเต็ก
ครับ อย่างการซับเนื้อนี่ซับเพื่ออะไรครับผม
เอาพวกเลือด มันมันไม่เชิงเลือดสิมันเป็น
อืม น้ำเนื้อเนาะ
ไมโครโกลบิน
เออ
อ่ามันจะไม่ใช่ฮีโมโกลบินมันเป็นไมโครโกลบินมันเป็นน้ำที่มีส่วนผสมของสีเนื้อ
อ่า
พวกเลือดมันถูกเอาออกไปโดยการห้อยซากหมดแล้วครับ
อ่า
เราต้องเอาเอ็น
โอ้เอ็นหนามากเลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะไป trim พวกเนื้อเนี่ยออกเราก็จะได้เป็นเป็นส่วนประมาณนี้
อืม
ก็ trim อีกสักหน่อยพวกนี้
โอ้โหเขาเป๊ะอีกแล้ว
สมมติเราตัดชิ้นแรกก็คือเหมือนเหมือนตัวนำ
ครับ
ว่าชิ้นต่อไปเราจะตัดแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักก่อนอย่างเงี้ยเราเราคาดไว้สาม
อ่า อ่า เหมือนเป็นตัวเทียบความหนาแหละเนาะถูกไหม
ใช่ใช่หลังจากนี้เราก็เริ่มตัด
อ่านี่เป็นทริค
ประมาณนี้ ใช่เป็นทริคง่ายๆก็จะอยู่ size size นี้
ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับผม striploin
น่าจะราวๆเจ็ดร้อยสามสิบ
บวกลบนิดหน่อย
ใช่ประมาณนั้นนะครับเจ็ดร้อยสามสิบ
อ่าสำหรับสามร้อยกรัมเจ็ดร้อยบาทไม่ได้ห่างจาก ribeye เมื่อกี้นี้ขึ้นอยู่กับว่าความชื่นชอบของส่วนนั่นแหละถูกไหม
คนละฟาร์มด้วยส่วนราคาที่ได้มามันก็จะแตกต่างกันไปอย่างอย่างนี้เป็นฟาร์มเบอร์ต้นๆของออสเตรเลียเขาก็จะทำเนื้อมาค่อนข้างดีละเอียดเกิดเนื้อไม่ดีมันกดไปมันจะเห็นเส้นใยแต่เนี่ยมันกดไปมันยังเป็นแบบ
อ่ามันยังแน่นอยู่
เป็นเนื้อเดียวกันอยู่ใช่ถ้าเกิดเนื้อที่กินแล้วเป็นเส้นใยก็แสดงว่ามันถูกเลี้ยงมาไม่ดี grass-fed กับ grain-fed ก็ต่างกัน
เออ
grain-fed เขาจะมันก็จะเป็นสีขาวๆผ่านการขุนด้วยธัญพืชก็จะขาวถ้าเป็น
อ๋อ แล้ว
grass-fed ก็จะเป็นสีเหลืองสีเนี่ยคือพอเวลาย่างมันจะเป็นสี pink เลย มันจะแบบว่า ไม่ออกเป็นแดงสดจนน่ากลัวอะไรอย่างนี้มันจะออกเป็นสีชมพูสวย
คือเราเห็นปลายทางตั้งแต่บนเขียงนี่เลยว่างั้นเถอะ
ใช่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 
มีใครเคยถามพี่ไหมว่าที่รู้เรื่องเนื้อ ขนาดเนี้ย ทำไมมาเปิดร้านเนื้ออยู่บางแสน
จริงๆบางแสนมันอยู่ง่ายครับอยู่สบายมันผมเรียนที่นี่ด้วยโตมาจากจังหวัดนี้ มันไม่วุ่นวายเท่าเท่าที่อื่นก็เลยเลือกที่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็แล้วก็อยากทำให้แถวเนี้ยมันพัฒนาไปเรื่อยๆเราก็พยายามช่วยกันดันๆกันไปอย่างน้อยเราก็ทำไปเรื่อยๆตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ที่หนึ่งที่มันได้สร้างภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดของเราอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนเนี้ยเราเดินกลับมาที่ครัวแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเชฟบอกว่า ไม่ ยังย่างไม่ได้เพราะว่า
เรา
เนื้อยังไม่ได้อุณหภูมิ ถูกไหมครับผม
ใช่ครับเราก็ต้องออกมาพักให้อุณหภูมิห้องก่อนเพื่อเวลาเราย่างปุ๊บอะมันจะได้ความสุกมันจะเร็วเพราะว่าเตานี้มันจะค่อนข้างย่างเร็วถ้าเราข้างในมันเย็นกว่าไปกว่านี้ครับ
ครับ
มันจะกลายเป็น layer ที่มันไม่ไม่สวยสมบูรณ์
อ่าซึ่งนี่คือเนื้อของเรา นี่ มันต้องอุณหภูมิประมาณไหนครับเชฟ
สักสิบห้าก็ยังดี
สิบห้าองศา
ใช่สิบห้าองศาสิบห้าถึง
แล้วเชฟจะรู้ได้ยังไงว่ามันสิบห้าแล้วหรือยังอ่ะ
ยี่สิบ ก็เดี๋ยวพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็บอกเราเองนะจับจับดู
<laughs> เดี๋ยวพักหนึ่งมันก็บอกเองด้วย
ใช่มันส่งกระแสจิตบอก
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นเกลือ
อันนี้เราเลือกใช้เป็นเกลืออะไรครับผม
เกลือครับมันมีหน้าที่เดียวกันเลยคือให้ความเค็มก็จริงๆเราใช้เกลืออะไรก็ได้ถ้าเราใช้เกลือที่เค็มมากเราก็ใส่น้อย
เออ อ่า
เราใช้เกลือที่เค็มน้อยเราก็ใส่มากเกลือมันมีหน้าที่ย่อยบางๆ
อ่า
พอเราใส่เกลือไปก่อนพักหนึ่งมันก็จะทำให้เนื้อเรา tender ขึ้นนิดนึง
อืมก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเราพูดเรื่องเตาก่อนดีกว่าอันนี้โหนี่เหมือนแบบสร้างขึ้นมาเองเลยเนาะ
ใช่ยัง
มันคือยังไงเรื่องเตาเนี่ยเราเราใช้เตาแบบไหนในการทำครับพี่ตาครับ
เราอยากได้ Josper เนาะแต่แต่เงินโอ้โห
เออ
กับราคาหลัก
ก็เลยศึกษาว่า
เรา ใช่เขามีหลักการยังไงในการในการทำหลักๆของเขาก็คืออุณหภูมิกับเหล็กสังเกตดีๆว่าเตาเตา
อ่า
Josper ไม่ว่าร้อนเท่าไหนอะเหล็กจะไม่แดงแล้วก็ส่วนหนึ่งคือย่างเนื้อแล้วคัดมันจะไม่ไปติดกับเหล็ก
เออ เออ อ่า
อ่าเราก็เลยแบบออกแบบมานี่เราก็ให้ลงหล่อหล่อเหล็กตามสเปคที่เราอยากได้
เรียกว่าศึกษาจนเข้าใจแล้วสร้างของตัวเองออกมา
ใช่ใช่
โอ้สุดยอดซึ่งเขาบอกว่านี่คือเตาใหม่เดี๋ยวผมพาไปดูเตาเก่าครับพี่ตาพาไปดูเตาเก่าสักหน่อยครับผม
เตาเก่านี่ก็อยู่หลักการก็คือใกล้เคียงกันก็คือถ่าน
อ่า อ่า
ไฟไม่ทันก็ยังต้องอันนี้อยู่บางทีเหมือนกันแต่ว่า
อ่าก็ยังต้องใช้อยู่แต่ว่าเหล็กต่างๆวิธีคิดแกะมาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ คล้ายกันแค่อันนู้นมันจะได้กลิ่น smoke ที่มากกว่า
ครับ อุ้ย นี่คือการ test เหรอครับเนี่ย
ใช่ ก็คือเหล็กร้อนแล้วครับ
<laughs> โอ้มาแล้วมาแล้ว
tenderloin ก็เราก็ลงไปเลยตรงที่ไฟ เบาหน่อยก็ ribeye ก็ คือเตาเนี่ยออกแบบมาเพื่อเป็น pan sear กับเตาถ่านเราจะได้ cut แบบ pan sear จะได้กลิ่น smoke เหมือนถ่าน
โอ้โหนี่คือตั้งใจคิดไว้เลย
ใช่ใช่ ก็เคยอยู่ร้านสเต็กเฮาส์ด้วยทำที่โรงแรมด้วยแต่ตอนนั้นเราเรายังไม่ค่อยเข้าใจมากเรารู้ว่าว่าย่างแบบนี้เอ้ยได้ความสุขขนาดนี้พักประมาณนี้
รู้หลักการคร่าว
ได้ละ ใช่แต่พอเรามาทำตรงย่างสัตว์ปุ๊บอะเราเริ่มแบบเฮ้ยสังเกตเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เริ่มเริ่มค้นหาความรู้อะไรเงี้ยก็เลยนั่งศึกษานั่งอ่านนั่งดู
ๆอ่าเออ
anatomy
เออ
เกี่ยวกับเนื้อทั้งหมดเปิด
อนาโตมีเลยเหรอ
ใช่ก็เหมือนเจาะลึกไปถึงเส้นใยของมันสีของมันระดับเม็ดเลือดอะไรพวกเนี้ยครับ
โอ้ เออ
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
อุ้ย เขาเร็วมากอ่ะ
อันนี้เราได้รอบแรกที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าอยากให้มันอุ่นก่อน
อ่า
จากเย็นมากๆพอเรามาย่างเนี่ยคัดกับความสุกมันจะสัมพันธ์กัน
เออ เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามันต้องปิดผิวคือยังไงอ่ะชี้ให้ดูหน่อย
นี่ครับนี่นี่เลยอย่างนี้ครับ
อ่า
นี่พอมันพอมันมีมีรอยแบบเนี้ยน้ำก็จะออกยากละ
อ่าเหมือนว่าเราสมานมันไว้ถูกไหม
ใช่ใช่เหมือนปิดท่อน้ำไว้หมดละ
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เราพักไปปุ๊บมันก็น้ำไม่ออก
เสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนี้เราจะทำไงกับมันต่อครับ
resting ครับรอ resting ไว้ได้ได้เลย
พักเออ การพักเนื้อเนี่ยสำคัญยังไงพี่ตา
ผมให้ ราวๆสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
สามสิบเลยเหรอทำไมอะครับ
ใช่ คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่อุณหภูมิภายในครับมันระอุน้ำกำลังวิ่งเลยแล้วเราไปตักมันออกตอนนั้นเท่ากับสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ เออ เออ วิ่งออกหมดเลย
ใช่แล้วมันจะเสียไปตั้งแต่ตอนที่เราหั่นทั้งๆที่มันยังไม่ได้พัก
เออ อืม
ใช่มันมันเลยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
หลักการในการพักเนื้อต้องแบบไหนครับผม
ๆถ้าตามหลักทั่วไปเขาก็จะย่างเท่าไหร่พักเท่านั้น
อ่าย่างห้าพักห้า
อ่าก็เป็น
ย่างสิบพักสิบ
ใช่ แต่อย่างเราเนี่ยเราทำการขาย tenderloin เราย่างสิบเราพักสิบเนื้อก็เย็นเราก็ต้องมีสูตรที่แบบแตกต่างนิดนึงโดยการย่างสองรอบ
อ่า อืม
เพื่อให้แบบอุณหภูมิเข้าปุ๊บแล้วอีกรอบหนึ่งคือรอบที่อุณหภูมิกำลังกิน
อ่า อ่า
ใช่ผมพอเวลาใกล้กินปุ๊บเราก็ย่างต่ออีกหน่อยหนึ่งให้มันอุ่นๆทานคนทานจะได้
ซึ่ง
enjoy
ดูยังไงว่ามันแบบพักได้ที่แล้วแล้วลงต่อได้
เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนบางทีเราแค่มองเนื้อเราก็รู้ว่าไหนได้ไม่ได้
อ่า
จากการย่างแค่นี้นี่มีเทคนิคสำหรับมือใหม่แล้วกันนี่นี่นี่มองเข้าไปในนี้ครับ
อ๋อรอยแยกรอยแยกอ่า
อ่ารอยแยกเนี่ยก็จะมีแบบนี้
อ่า จะเห็นหน่อยหน่อย
อันนี้ก็จะอยู่แรละ
อ่าอ่าก็ใกล้แล้วเออ
อ่าเราก็ย่างต่อละ ต่อไปก็พริกไทย
ทำไมพริกไทยถึงมาใส่รอบสองครับ
ผมชอบกลิ่นที่มันสดสดใหม่ตอนใกล้ออกครับ
อ่า
เพราะว่าเราเราบดเป็นผงละเอียดมากด้วยความที่เราทำให้มันเป็นผงเล็กๆอะครับมันเลยอยู่ทั่วมันจะเป็นกลิ่นบางๆ
ปกติทางร้าน
อร่อย
recommend เสิร์ฟแบบไหนครับผม
เราจะมีระดับ perfect medium rare มันจะเกิน medium rare มานิดนึง
เออ
to medium ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่มันชมพูทั้งชิ้น
อ่า perfect medium rare
อ่า ใช่เชฟเชฟก็จะชอบทำ
โอ้โหสุดยอด
เวลาเวลาพระสั่งมาเราก็เราก็จะ enjoy ในการทำมากๆ
ใครตามมาก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะ อ่ะ
เสร็จแล้วเราก็อย่าง striploin นี่ใกล้ใกล้ละ rare ละเดี๋ยวเราก็ย่างต่ออีกหน่อยย่างไม่นานครับแป๊บเดียว
เชฟเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวหั่นตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมเลยนะครับผม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
มันไวอะไรขนาดนั้น อันนี้มีดคมหรือเนื้อนุ่มครับ
มีดคมด้วยครับ
โอ้โห
นี่คือคือระดับที่ที่เราค่อนข้างชอบสีประมาณนี้
ขออนุญาตนะครับผม
ครับ
นี่ อื้อหือ
พอได้ไหมครับ
คุณเคยกินเครื่องดื่มรสเนื้อไหม ผมถามแค่เนี้ย
เครื่องดื่มเนี่ยโอ้สุดยอดเลยคิดได้ยังไง
เนื้อนุ่มเคี้ยวแล้วขาด แล้วกำลังได้เคี้ยวรสชาติเนื้อคือแบบเต็มเต็มอ่ะ striploin คือแบบตอนแรกนะ ผมคาดหวังว่ามันจะเหนียวกว่านี้อะพูดตามตรง โอ้โหแต่อันนี้มันคือแบบรสชาติเนื้อกินแล้วมันแบบ ชุ่มฉ่ำในปากจนแบบ มันทั้งเรียกน้ำลายมันทั้งอุ้ยอร่อยมากอ่ะ หืมยิ่งเคี้ยวน้ำเนื้อมันยิ่งออก มันยิ่งชุ่มฉ่ำมาเรื่อยๆ
ถ้ามันถูกทำอย่างถูกวิธีทุกอย่างมันสมบูรณ์หมดมันก็จะอร่อยมากๆส่วนหนึ่งแต่เราเขาจะมีความพิเศษของเขาที่เป็น unique มากๆอย่าง ribeye เขาก็มีความที่แบบทุกคนเข้าใจยิ่ง resting นานก็ก็จะยิ่งเก็บความจุยส์ได้มากที่สุด
คุณอาจจะคิดว่าผมแบบพูดเล่น คุณคุณตากล้องคุณลองชิมครับ เป็นไง
เครื่องดื่มรสเนื้อ
ตอนแรกผมพูดตามตรงเลยนะว่าผมไม่เข้าใจทำไมไม่ไดเอทแล้วมันจะกลิ่นมันจะดีหรอ หรือเนื้อมันจะออกมาแบบอูมามิหรือเปล่า แต่ผมว่าถ้าคุณได้ไปลองกินที่นี่คือหนึ่งตอบถามก่อนการ aging มันถูก age มาอยู่แล้ว ระหว่างที่ขนส่งมา
ใช่ใช่
แต่เป็นรูปแบบ wet age ถูกไหมครับผม
ใช่
สองตัวเนื้อเป็น prime cut ด้วยความที่เอจมาพอดี และมันนุ่มมาอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นมันสามารถทำได้เลยทันที แต่ใดๆก็ตามสิ่งที่เขาขายเรื่องความชุ่มฉ่ำอะผมว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เนื้อไดเอทจะให้ไม่ได้
ก็ให้ได้อะต้องไดเอทเสร็จก็ต้องไป wet ต่อ แล้วก็แต่มันก็อีกแบบหนึ่ง
อ่า แต่มันจะเหลือมันจะเสียสูญเสียไปเยอะพูดตามตรงคือไดเอทมีไหมนี่คุณเดินมาประตูก้าวแรกมีเลยไดเอทตู้เขาแต่ถามว่าของที่เขาอยากขายคืออันนี้
น้อยมาก ใช่
ซึ่งผมเห็นด้วยโอ้โหมันคุ้มค่าทุกกรัมจริงๆ คือรสชาติความชุ่มฉ่ำแล้วทั้งหมดทั้งชิ้นน่ะ
ครับ
คุณกินได้ทั้งชิ้นจริงๆ
อืมอันนี้ก็คือ rib cap rib eye
อ๋อมันแยกส่วนมาแล้ว
ใช่มันมันก็จะเป็น eye กับ cap ถ้าเราอยากลองสองสอง combination ก็ตัดคู่เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะลอง cap อย่างเดียวก็ได้ หรืออยากจะลอง eye อย่างเดียวก็ได้
ขออนุญาตนะครับ
แต่ถ้าเกิดกิน cap แล้ว eye นี่จ่อยไปเลย
<laughs> เขาเกริ่นมาอย่างเงี้ย เราตรงประเด็นไปเลย ไป ถ้าคุณว่าเมื่อกี้คือเครื่องดื่มแล้วอ่ะ อันนี้คือหัวก๊อก texture นุ่มกว่าตัวนี้อีก ความชุ่มฉ่ำมากกว่าอีก แล้วกินเข้าไปเนี่ย เปิดก๊อกอะเต็มปาก แล้วเคี้ยวสนุก แต่กินแล้วมันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มันกินแล้วมันเหมือนแบบมันมีน้ำซุปของเนื้อออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเคี้ยวน้ำเนื้อมันยิ่งออกมาอีก แต่ว่าอันนี้รสชาติเนื้อจะ drop กว่านี้หน่อยนึง
ใช่ใช่
เพราะว่าไขมันมันจะเยอะกว่า
อันนี้ก็ fat เขาจะเยอะมาก อันนั้นเราจะกินเป็นเนื้อแดง
เออ
ผมก็ชอบกินเป็นคนกินเนื้อแดงก็เลยจะชอบเป็นอันนี้
striploin
ใช่
แต่ใดๆก็ตามอย่างที่เชฟบอก อย่าหาเรื่องกิน rib cap ก่อน
ใช่
มันอร่อยกว่าจริง
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งพอผมกินไปสักสองสามชิ้นแล้วน่ะ ปกติการกินเนื้อพอมันกินเยอะๆเข้ามันจะเลี่ยนนะ แต่เนี้ยพอตัวความชุ่มฉ่ำมันอะมันทำให้มันเป็นตัวตัดไปได้ประมาณหนึ่งเลยอะแล้วเขาปรุงมาอย่างแบบพอดีมากๆ ไม่เค็มเกิน สุดยอดจริงๆหลังจากที่เรายืนชิมกันในครัวไปแล้ว เหลือตัวสุดท้ายครับ tenderloin
ปกติ tenderloin เนี่ยจะเป็นส่วนเดียวเลยครับที่เราเลือกเลือกใช้เป็นวากิวผสมแองกัส
อ่า
เพราะเราอยากได้ไขมันมาอยู่ใน tenderloin สักหน่อย
อันนี้ถ้าเรานับเป็นการเอจจริงๆอ่ะ มันเอจมาแบบกี่วันนะพี่
ครับ ผมว่าปกติต่างประเทศเขาเขาอย่างต่ำก็สิบห้าอยู่แล้วในการห้อยซาก
บ่มซากใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ไปกันเดี่ยวๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย อื้อหือมันนุ่มละมุนไปแล้วอ่ะ เข้มข้น มันไม่ได้จุยส์ขนาดแบบอันก่อนหน้าที่มันแบบ ที่มันมีไขมันแล้วมันจุยส์อันนี้มันคือเนื้อแดงเต็มๆอ่ะ แต่มันได้ความนุ่มแบบนุ่มพรีเมียมอ่ะ ดีมากพี่
ขอบคุณครับ จริงๆเราก็เกิดมาจากเนื้อเนื้อของของเขาใช่พอถึงราคาที่เขาขึ้นมาสูง
แบบนี้แหละอืม
จนเราได้มีทางเลือกกับใหม่ๆ
อืม
จนเราได้มาเจอจริงโอ้โหถ้าได้อีกตัวหนึ่งนี่น่าจะดีกว่านี้เกือบสองเท่าเลย
โอ้โห สองเท่าเลย
อันนี้ยังยังเห็นไหมครับว่าเนื้อเขายังเป็นเป็นมีเป็นเส้นบ้าง
เออ
แต่อันนั้นน่ะไม่มีเลย
ละเอียดเลยโอ้โห
ละเอียดเนียนมาก
แต่อันเนี้ยคือรสชาติเนื้อมันเข้มข้นทุกคน และผิวสัมผัสมันแบบ ผมใช้คำเดียวเลยพรีเมียม แล้วหกร้อยกว่าบาทแล้วได้ความรู้สึกเนี้ย <laughs> ยอมเถอะ มันได้รสชาติเนื้อเต็มๆ รสชาติกำลังดี หอมกลิ่นการย่าง
อืม
เคี้ยวแล้วมันนุ่มเลยอ่ะ มันขาดเลยอ่ะ แต่ไม่มีนุ่มละลายนะ เราไม่คุยกันเรื่องนั้นนะ
วัวเขาถูกเลี้ยงมาอย่างดีเขาเสียชีวิตให้เรากิน
อืม
เราก็ต้องทำเขาให้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยใช่
สุดยอด จำเลย
ครับ
สุดยอดมาก ผมนับถือใจเขามากนะ คุณจากคนที่แบบออกมาเริ่มต้นจากรถเข็นน่ะ รู้สึกดีไหม เวลาเดินกลับเข้ามาในร้านแล้วแบบมองร้านตัวเองจากวันที่เราเริ่มต้นน่ะ
ก็ จริงๆมันทำทุกวันจนมันไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นคนทำงานส่วนหนึ่งมันก็เหมือนงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าตรงเนี้ยเป็นฝันที่เป็นจริงของเราไปแล้วส่วนหนึ่ง ในอนาคตอยากทำอะไรอีกครับ
จริงๆเราเราอยากทำไปเรื่อยๆครับเท่าที่เราเราทำไหวผมเคยอยากจะเทียบเท่าเฟรนช์ลอนดีแต่ก็ก็คิดว่าลองทำไปเรื่อยๆถึงก็ได้หรืออาจจะมากกว่าอันนี้เราไม่รู้แต่แค่ตอนนี้เราเราต้องทำต่อไปเรื่อยๆก่อน
คือสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้จากตัวเชฟที่เขาเล่าทุกเรื่องราวของเขามาเนาะ ตั้งแต่รถเข็นตึกแถวจนมาเป็นร้านตรงนี้ จนมาขยายใหญ่เป็นร้านที่ผมบอกได้เลยว่า professional แหละ ผมว่าเขาเป็นคนทำจริงแล้วศึกษามันจริงๆ เขาไม่ได้ทำไปแค่ว่าแบบเฮ้ยฉันต้องทำสิ่งนี้แล้วทำไปเฉยๆอะ แต่ว่าเขาศึกษามันจริงๆ เขารู้มันจนลึกจริงๆ เพื่อให้ตอบทุกคนทุกคำถามเกี่ยวกับเนื้อได้แล้วค่อยขายมันจริงๆกับคน นอกจากเนื้อมีเมนูอื่นไหมพี่
ก็ยังมีเป็นพวกพาสต้าเป็นพวกหอยย่างในหอยเชลล์ย่างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีลิ้นวัว
อืม อืม
มีหมูหมูเราก็จะซูวีใช้ใช้วิธีการซูวีแล้วก็ไปย่างปิดท้าย
อืม อ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าเมนูอื่นเขาจะเป็นยังไง มาแล้ว มองเผินๆอาจจะเหมือนเฟรนช์ฟรายทั่วไป แต่นี่คือเฟรนช์ฟราย homemade ที่เขาทำเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเสิร์ฟมาพร้อม tartar sauce อื้อหือ เฟรนช์ฟรายคือแบบกรอบนุ่ม หอม แล้ว tartar sauce คือดีแบบเปิดร้าน fish and chips ได้เลยอ่ะ อันนี้คือเป็นพาสต้าเลยครับ
พาสต้าเพสโต้ครับ
โอ้ย ดูกุ้งดิ เรากันไปกันแบบทั้งตัวอย่างนี้เลยดีกว่า อื้อหือ คือเรามองด้วยตาเรารู้นะว่าหนึ่งกุ้งสดดีมากแล้ว sear มาแบบเหมือน copy paste อ่ะ ขอบ crust มันขึ้น แล้วพอเราเคี้ยวเข้าไปอ่ะ มันเป็นอย่างที่เราเห็นจริงอ่ะ ข้างในชุ่มฉ่ำวัตถุดิบสดดี ข้างนอกมีความกรอบ crust แล้วหอม และตัวกุ้งหวาน และเส้นเขาแบบสุกได้ที่กำลังดี คือผมไม่อยากใช้คำว่า al dente เพราะมันไม่ได้กรึบขนาดนั้นอ่ะพูดตามตรง
อืม
แต่มันเป็นเส้นในแบบที่คนไทยชอบ
ใช่ ใช่ใช่มันจะ
อ่ะ อันนี้พูดเลย
มากมากกว่า al dente นิดนึง
ใช่ แต่ไม่เละนะ ไม่เละนะ คือสุกกำลังดี กำลังแบบเด้งเลยอ่ะ ใช้คำว่าเด้งแต่ไม่ได้กรึบ โอ้โห รายการสุดยอด ผมว่าถึงตรงเนี้ยมีเพื่อนบอกเพื่อน มีพี่บอกพี่ มีน้องบอกน้อง ชวนกันมาให้หมด จอง four Dining สุดยอด ขอบคุณพี่ตามากครับสำหรับ
ขอบคุณครับ
เรื่องราววันนี้ที่ผมว่าน่าจะเป็น inspire กับใครหลาย ๆ คนนะ แล้วก็ อาหารอร่อยๆแบบนี้ที่ชั่วโมงเดียวไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ลองดูใครมาบางแสน ถ้าคุณไม่ได้แบบอยากจะมากินอาหารทะเลแต่เพียงอย่างเดียว ลองมาตรงนี้ดูบ้าง มื้อพิเศษ วันพิเศษ ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ตามากครับผมและขอบคุณคนดูทุกคนมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ส่วน อี พี หน้า Wonderfood จะเป็นเรื่องราวอะไร กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ผมจะกินเนื้อต่อแล้วครับ